พรานอินเผชิญหน้าเสือสมิง เสียงคำรามของเสือสมิงดังก้องป่า ร่างมหึมาของมันพุ่งเข้าใส่พรานอินอย่างรวดเร็ว ดวงตาแดงก่ำราวกับไฟนรกจ้องตรงมา พรานอินไม่รอช้า เขายกปืนลูกซองคู่ใจขึ้นเล็งในพริบตา ปั้ง กระสุนอาคมพุ่งแหวกอากาศเข้าปะทะร่างของเสือสมิงอย่างจัง เสียงคำรามเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เสือสมิงกระเด็นถอยหลังไปหลายก้าว แต่เพียงไม่นานมันก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น โหดเหี้ยมจริงๆนะมึง พรานอินสบถพลางเตรียมบรรจุกระสุนใหม่ ไอ้ปื๊ดที่ซ่อนอยู่ด้านหลังพรานอินตัวสั่นด้วยความกลัว แต่เมื่อเห็นพรานอินกำลังเพลี่ยงพล้ำ เขาก็กัดฟันแน่น พรานอิน เอาไงดีขอรับ มึงหลบให้ดีไอ้ปื๊ด เสือสมิงนี่มันไม่ธรรมดา พรานอินตะโกนตอบ พลางหันไปมองมีดหมอที่ยังคงเหน็บอยู่ที่เอวของตัวเอง เสือสมิงไม่ปล่อยให้เสียเวลา มันพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าเดิม พรานอินไหวตัวทัน กลิ้งหลบไปด้านข้างได้หวุดหวิด กรงเล็บแหลมคมของเสือสมิงตะปบลงบนพื้นดินจนเป็นรอยลึก วื้อ ไอ้ปืดร้องเสียงหลง เมื่อเสือสมิงเปลี่ยนเป้าหมายมาทางเขา ไอ้ปืดพยายามวิ่งหนี แต่ความเร็วของเสือสมิงนั้นเหนือกว่านักล่าใดๆ มันพุ่งเข้าประชิดตัวไอ้ปืดได้ในชั่วพริบตา มึงอยากตายใช่ไหม เสียงเสือสมิงคำรามก้อง ฟันแหลมคมของมันอ้ากว้างเตรียมจะขยำไอ้ปื๊ด ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง พรานอินตะโกนสุดเสียง มีดหมอไอ้ปื๊ด มีดหมอของมึง ไอ้ปื๊ดที่กำลังจะสิ้นหวัง สติกลับคืนมา เขานึกถึงมีดหมอที่เหน็บอยู่ที่เอว เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ดึงมีดหมอออกมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะแทงสวนเข้าไปในอกของเสือสมิงอย่างไม่คิดชีวิต ชั่ว มีดหมอศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อ แทงทะลุร่างโปร่งแสงของเสือสมิงได้ ราวกับแทงเนื้อจริงๆ เสือสมิงกรีดร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดสุดขีด ร่างของมันกระตุกอย่างรุนแรง ก่อนจะค่อยๆสลายกลายเป็นควันสีดำจางหายไปในอากาศ เหลือทิ้งไว้เพียงกลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้ง ไอ้ปื๊ดทรุดลงกับพื้นหอบหายใจอย่างหนัก ตัวสั่นเทาด้วยความเหนื่อยล้าและความตกใจ พรานอินรีบเดินเข้ามาประคองไอ้ปื๊ด เจ้าไม่เป็นอะไรนะไอ้ปื๊ด พรานอินถามด้วยน้ำเสียงที่โล่งใจ ผม ผมไม่เป็นไรขอรับพรานอิน ไอ้ปื๊ดตอบเสียงแผ่ว เกือบไปแล้ว พรานอินมองมีดหมอในมือของไอ้ปื๊ดด้วยแววตาครุ่นคิด มีดหมอเล่มนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เขากล่าว เอาล่ะไอ้ปื๊ด เราคงต้องเร่งเดินทางกันแล้ว ป่านี้มันไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด การเผชิญหน้ากับเสือสมิงเป็นเพียงบททดสอบแรกเท่านั้น พรานอินและไอ้ปื๊ดจะต้องเจออะไรอีกในการเดินทางตามหาว่านทิพย์ฤทธิ์พันปี แล้วมีดหมอของไอ้ปื๊ดจะมีความสำคัญอย่างไรต่อไป มาติดตามเรื่องราวกันต่อในตอนหน้าดีไหมครับ
สู่หมู่บ้านพรานอิน เตรียมตัวเพื่อว่านทิพย์ฤทธิ์พันปี หลังจากเหตุการณ์เฉียดตายกับเสือสมิง พรานอินรีบพาไอ้ปื๊ดเดินทางต่อ แม้จะยังมืดมิด แต่พรานอินก็ดูเหมือนจะรู้จักเส้นทางดีเยี่ยม ไอ้ปื๊ดเดินตามหลังพรานอินไปติดๆ ใจยังคงเต้นระรัวกับสิ่งที่เพิ่งเผชิญหน้ามา พรานอินขอรับ เสือสมิงเมื่อกี้มันน่ากลัวจริงๆนะขอรับ ไอ้ปื๊ดพูดด้วยเสียงแผ่วๆ เออสิ ไอ้ปื๊ด พรานอินตอบโดยไม่หันมามอง ของในป่าลึกนี่มีทั้งดีและร้าย แต่มุงก็ทำได้ดีแล้วที่ใช้มีดหมอนั่นจัดการมัน มีดหมอเล่มนี้ ไอ้ปื๊ดมองมีดในมืออย่างสำรวจ ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีฤทธิ์ขนาดนี้ มีดหมอที่ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อประจำสำนักน่ะ ไม่ใช่ของธรรมดาอยู่แล้ว พรานอินอธิบาย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ใจมึงต่างหากไอ้ปื๊ด ใจที่กล้าตัดสินใจในตอนคับขันน่ะ ทั้งสองเดินเงียบๆไปพักใหญ่ ท่ามกลางเสียงสัตว์ป่าและลมพัดใบไม้เสียดสีกัน จนกระทั่งแสงจันทร์เริ่มจางลง ท้องฟ้าเริ่มมีเค้าลางของรุ่งอรุณ แสงไฟริบหรี่หลายดวงก็ปรากฏขึ้นอยู่เบื้องหน้า นั่นไงไอ้ปื๊ด หมู่บ้านของกูถึงแล้ว พรานอินบอก ไอ้ปื๊ดมองเห็นกระท่อมไม้เรียงรายกันเป็นกลุ่มเล็กๆ มีควันลอยเอื่อยๆออกจากปล่องไฟ บรรยากาศดูสงบเงียบ ผิดกับในป่าเมื่อครู่ลิบลับ อาวุธและของขลัง เส้นทางสู่ว่านวิเศษ หลังจากพักผ่อนในหมู่บ้านพรานอินจนหายเหนื่อย รุ่งเช้าวันต่อมา พรานอินก็เรียกไอ้ปื๊ดมานั่งคุยกันที่หน้ากระท่อม พร้อมแล้วใช่ไหมไอ้ปื๊ดที่จะออกไปตามหาว่านทิพย์ฤทธิ์พันปี พรานอินถาม พร้อมแล้วขอรับพรานอิน ไอ้ปื๊ดตอบอย่างกระตือรือร้น พรานอินพยักหน้าช้าๆ ดี ว่านทิพย์ฤทธิ์พันปีน่ะ มันไม่ได้อยู่ในที่ที่หาง่ายๆ เส้นทางหลังจากนี้ไปจะอันตรายกว่าที่มึงเจอมาเยอะนัก พรานอินกวาดสายตามองไปที่อุปกรณ์ล่าสัตว์ที่วางอยู่ข้างๆ ปืนลูกซองกูกระบอกนี้ก็พอสู้ได้บ้าง พรานอินพูดพลางตบบนลำกล้องปืน แต่ก็ต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัวไว้ด้วย เขาหยิบถุงผ้าเล็กๆออกมา นี่ พระเครื่องหลวงพ่อทวด พกติดตัวไว้คลุ้มภัย ส่วนนี่ตะกรุดมหาอุด ของกูเอง เอาไว้ป้องกันอันตรายจากสิ่งลี้ลับ พรานอินยื่นของสองสิ่งให้ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ดรับมาถือไว้ด้วยความตื้นตัน ส่วนมีดหมอของมึงน่ะ พรานอินชี้ไปที่เอวของไอ้ปื๊ด เก็บรักษาให้ดี มันเป็นของดีมีครู ใช้ให้เป็นและใช้ในทางที่ถูกที่ควรเท่านั้น ขอรับพรานอิน ไอ้ปื๊ดรับคำ เอาล่ะ ไอ้ปื๊ด มึงเตรียมตัวให้พร้อม แล้วพรุ่งนี้เช้าตรู่เราจะออกเดินทางกัน พรานอินสรุป จากนี้ไปเราจะต้องเผชิญกับอะไรอีกหลายอย่าง ทั้งสัตว์ร้าย อุปสรรคทางธรรมชาติ หรือแม้แต่ภูตผีปีศาจที่เฝ้าว่านอยู่ มึงต้องระวังตัวให้ดี อย่าประมาทเด็ดขาด ไอ้ปื๊ดพยักหน้าอย่างหนักแน่น สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้จะรู้ว่าข้างหน้ามีอันตรายรออยู่ แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อป้าจำปาที่รอคอยอยู่ที่บ้าน พรานอินและไอ้ปื๊ดจะต้องเจออะไรอีกบ้างในการเดินทางตามหาว่านทิพย์ฤทธิ์พันปี แล้วอาวุธและของขลังที่เตรียมไปจะช่วยพวกเขาได้บ้างหรือไม่ มาติดตามการผจญภัยของทั้งสองคนกันต่อในตอนหน้านะครับ
ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพรานอินกันด้วยนะคะ